สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันวันที่ 31 มีนาคม 2566 จากกรณีศาลอาญาระหว่างประเทศหรือว่า ICC ได้ออกหมายจับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียฐานก่ออาชญากรรมสงครามเมื่อต้นเดือนมีนาคมโดยอ้างว่าผู้นำรัสเซียนั้นมีส่วนพัวพันกับการบังคับส่งตัวเด็กๆชาวยูเครนออกนอกประเทศแต่ทว่า ICC นั้นไม่มีกองกำลังตำรวจของตนเองอีกทั้งรัสเซียไม่ได้ยอมรับเขตอำนาจศาลของ ICC ดังนั้นการจับกุมประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินจึงขึ้นอยู่กับรัฐบาลแต่ละประเทศว่าจะปฏิบัติตามหมายจับของ ICC หรือไม่ แม้จะเป็นหนึ่งในพันธมิตรเก่าแก่ของรัสเซียอย่างอาร์เมเนียนั้นแต่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับอาร์เมเนียก็ย่ำแย่ลงมากตั้งแต่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินส่งกองทัพบุกยูเครนเมื่อปี 2565 และล่าสุดนั้นรัฐบาลอาร์เมเนียก็ออกมาประกาศนะครับว่าพวกเขาจะดำเนินคดีหรือว่าจับตัวประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินหากว่า ผู้นำของรัสเซียนั้นเดินทางเยือนอาร์เมเนียเหตุเพราะเป็นแบบนั้นเนื่องจากว่าตอนนี้รัฐบาลของอาร์เมเนียนั้นเตรียมจะให้สัตยาบันต่อธรรมนูญกรุงโรมซึ่งจะทำให้ประเทศแห่งนี้ถูกรวมอยู่ในเขตอำนาจของศาล ICC หรือว่าศาลอาญาระหว่างประเทศในขณะที่ทางด้านสมาชิกสภาของอาร์เมเนียจากรัฐบาลเนี่ยนะครับพรรครัฐบาลให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนบอกว่า ถ้าปูตินเดินทางมาอาร์เมเนียเราคงจะต้องจับกุมตัวเขาดังนั้นการอยู่ในประเทศตัวเองจึงเป็นการดีกว่าสำหรับผู้นำรัสเซีย หากเราร่วมเป็นภาคีในข้อตกลงเหล่านี้เราจำเป็นต้องปฏิบัติตามพันธกรณีขอให้รัสเซียแก้ปัญหาระหว่างพวกเขากับยูเครนก็แล้วกันการตัดสินใจของพรรครัฐบาลอาร์เมเนียสวนทางโดยสิ้นเชิงกับชาติพันธมิตรอื่นๆของรัสเซียที่ยังคงประกาศความจงรักภักดีต่อรัสเซียอย่างเหนียวแน่นอย่างเช่นฮังการีซึ่งประกาศเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าจะไม่ปฏิบัติตามหมายจับของทางด้านศาลอาญาระหว่างประเทศหรือว่า ICC อาร์เมเนียเป็นหนึ่งในสมาชิกองค์การสนธิสัญญาความมั่นคงร่วมกันหรือว่า CSTO ซึ่งประกอบไปด้วยสมาชิก 6 ประเทศได้แก่อาร์เมเนีย เบลารุส คาซัคสถาน คีร์กิสถาน รัสเซีย ทาจิกิสถาน และเท่ากับเป็นพันธมิตรของรัสเซียในทางเทคนิคอีกด้วยในขณะที่กระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียได้ออกมาตำหนิอาร์เมเนียที่ตัดสินใจจะเข้าร่วมเป็นภาคีธรรมนูญกรุงโรมว่าด้วยการจัดตั้งศาลอาญาระหว่างประเทศพร้อมกับเตือนรัฐบาลของอาร์เมเนียให้ระวังผลลัพธ์ร้ายแรงที่อาจจะเกิดขึ้นตามมาหลังจากนี้นี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับถือว่าเป็นชาติแรกที่ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการว่าพวกเขานั้นจะดำเนินคดีหรือว่าจับกุมตัวประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินหากว่าผู้นำของรัสเซียนั้นเดินทางไปเยือนอาร์เมเนีย ซึ่งก็บอกว่าพวกเขาจำเป็นที่จะต้องทำเพราะต้องการที่จะเข้าเป็นส่วนหนึ่งของศาลอาญาระหว่างประเทศนั่นเองนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่องTHA Internews นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันครับหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internews ด้วยครับ